โอ้ยไม่ขี้เกียจ
พุง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้จะมารีวิวเสียงตู้บลูทูธให้ฟังอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ป่า
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์ป่าละเมาะข้างทางนี่เอง
ข้างบ้าน
เดี๋ยวไปฟังกันนะครับผมใบหนึ่งพร้อมส่ง เดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังกัน ยืนฟัง ใกล้เกินถอยมาอีก ถอยมาอีก นี่มายืนฟัง
I'm a sonic boy.
ยืนฟังนี่
หยุดความน่ารักของหนูไม่ไหวแล้ว ให้ทำยังไงก็ลงหนูไปแล้วก็หนูสดใสผมสั้นนะโคตรเบา
ไหนพี่ไอเอง
ให้ทำยังไงก็ลงหนูไปแล้วก็ลงไปแล้วฉันคงจะหยุดไม่ลง
นี่เปิดการสั่นยัง
ฉันคงจะแค่ตอนหนูทำหน้างง แค่ดูยิ้มหัวใจฉันก็ระบม
เอามีคนปีนต้นไม้
ยิ้มหนูสดใสวันมาก็ลง
เฮ้ยพี่เดียมันปีนหนูเห็นไปหนูเห็นพี่เดียมันเป็นสีฟ้าดิ
น่ารักจนทนไม่ไหวแล้ว
เสื้อพี่เดียมันเป็นสีฟ้า
ใครๆก็ลงเธออุป How you feeling now แค่เรียกว่าอุป น่ารักจนทนไม่ไหวแล้ว ใครๆก็ลงเธออุป How you feeling now ฉันน่าทำตัวบ้าๆแบบเธอไม่ค่อยจะเก่ง เวลาดูเธอลงรูปที่ไรไม่เคยจะเซ็ง ก็ความกวนตีนของหนูมันวีนมาทีเป็นเข่งและหนูก็ทำใจฉันละลายหัวใจของฉันจะเป็นจะตายใครๆก็บอกว่าหนูน่ารักชอบทำหัวใจละลายหนูเล่นตลกไม่อายเพราะความน่ารักมันบังจะตายทำคนสวยๆต้องชิดซ้ายเพราะหนูมันบ้าชิบหายตลกเลยยังไม่อายอุปุคนเดียวยิ้มที่ละลายกันหนูน่ารักมาจากใจอย่าเพิ่งลำบากไปที่ฉันนั้นพูดออกไปมันชมเธอนะรู้ไหมก็หนูน่ารักมาจากใจอย่าเพิ่งลำบากไปที่ฉันนั้นพูดออกไปมันชมเธอนะรู้ไหม รู้ไหม เธอรู้ไหม รู้ไหม เธอน่ารัก น่ารักเธอรู้ไหม แค่เรียกว่าอู้ปู น่ารักจนทนไม่ไหวแล้ว ใครๆก็ลงเธออู้ปู How you feeling now แค่เรียกว่าอู้ปู น่ารักจนทนไม่ไหวแล้ว ใครๆก็ลงเธออู้ปู How you feeling now
สำหรับตัวนี้ก็เป็นระบบ 2.1 200 วัตต์เหมือนเดิมนะครับผม มีแต่ว่าเป็น sub 6 นิ้วนะ เป็น sub 6 นิ้วกลาง 3 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็แหลม 2 นิ้ว 2 ดอก แบตเตอรี่การใช้งานก็ประมาณ นุปิดเพลงก่อน เปิดได้อยู่ 5-7 ชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ 25,000 มิลลิแอม เป็น LiPo 4 4 ก้อน เปิดฟังชิวๆก็ยาวๆทั้งวันนะครับ สีดำ1ใบ ลูกค้าไม่เอาโลโก้ พร้อมส่งนะครับ ก็จะส่งให้วันนี้แหละ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบ ในผลงานอยากสั่งตู้บลูทูธไปฟังก็ ไปฟังใน ติดต่อ ทาง Facebook ของผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับผม 2.1 วัดแบต สวิตช์ปิดเปิด DC Charge volume หลัก volume หลัก แหลม เสียงกลาง ตัว Digency Sub Bass แล้วก็ ปุ่มกดติดปล่อยดับวัดแบต แล้วก็ AUX ส่วนข้างหลังก็ ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะ นี่ก็คือช่อง port ของเขา เอา port ลมออก หูหิ้วหมุดทอง โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืม subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ทุกคน บ๊ายบาย KFC เร็ว บ๊ายบาย